คำวัดนี้สวดมนต์นี้เป็นกรรมฐานเป็นกรรมฐานถ้าเรามีสมาธิมีสติสวดมนต์ไปก็เกิดปามโม่เกิดความสดชื่นยิ่งถ้อยคำที่เราหมายเราจะเกิดความปามโม่ในความหมายนั้นเกิดปีติเกิดยะถาภูตยานทัศนะรู้เห็นตามที่เราสวดไปครั้งแรกเราก็มาละลึกถึงพระพุทธเจ้ามีสติละลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าท่านมีคุณอะไร คุณก้าวประการที่เราสวดพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ่งเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองถ้าเราพูดไปปากก็พูดใจก็คิดตามใหคค้ควรตามพุทธโธสุสุโธกรุณามหันนาโวพระพุทธเจา้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจห่วงมหันนบเหมือนห่วงแห่งมหาสมุทรพระองค์ทรงมีธระมหากรุณา ปาเมตตาปาเนทัาใจมันเป็นสมาธิมีสติรละลึกตามอยู่เช่นนั้นขนลุกขนพองขึ้นมาต่อมาเราก็มาละลึกถึงคุณพระธรรมธรรมานุสติพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า,า,าตรัสไว้ดีแล้วไม่ใช่พูดเฉยๆมันไม่น่าจะสงสัยสิ่งที่ท่านบอกท่านสอนมีอย่างเดียวคือเราจะต้องปฏิบัติตามละลึกถึงคุณพระสง์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหมือนเป็นพี่เลี้ยนมีแล้วมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามจนได้ผลคือพระสงฆ์นี่แล้วเรือ่องนี้มันก็เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติต่อมาอีกเรามาแผ่เมตตาขอยิ่งเป็นสมาธิอีกแบบหนึ่งเป็นกรรมฐานอีกแบบเมตตาอัปปมัญญากรรมฐานอันนี้พระพุทธเจ้าทา่านสอนที่เราสวดกันเวลาใดยังไม่หลับ ก็ให้แผ่เมตตาอยู่อย่างนั้นไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนนิสินโนวาสยาโนวายาวัตสัมมิกระมิโทโเอตังสติงอาทิเถยะพัมมเมตังวิาหาลังอิทมะหุนั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ตลอดเวลาเพียงใดที่ยังไม่หลับไป มีสติอยู่ก็ให้แผ่เมตตาไปอย่างไม่มีปามาณเช่นนั้นเป็นวิหารธรรมเป็นที่อยู่อาศัยของจิตให้จิตไปอยู่กับความเมตตาเช่นนั้นไอ้ที่เราแผ่ไปแผ่ไปเราพูดเนี่ยมันเป็นสมาธินะมันเป็นกรรมฐานเพราะนั้นวันนี้ก็เลยพาสวดยาวหน่อยตามสมบูรณ์แบบเพื่อให้เราจะได้รู้จักคุณค่าของมันทำไมเราจึง ขึ้นตน้นโดยการแผ่เมตตาว่ะอหังสุขิตโตโหมิอเวโรหโหมิอัภยาปะโชหมิอานิโคข,ขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขเปิดขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรขอให้ข้าพระเจ้าจงอย่าได้เบียดเบียนผู้ใดความจริงน่าจะแปลอย,อย่างนั้น ถ้าแปลอย่างนั้นมันจะเห็นภาพชัดขึ้นในโบราณอาจารย์ท่านแปลมาอย่างนี้เส็แล้วอพยาปโชโหมีจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันแต่ตอนขึ้นต้นเข้าหราอาหังสุขิโตโหมีขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขตรงนี้ขอให้ข้าพระเจ้าอีกต่อไปอเวรอโรโหมี ทำไมไม่ขยายความมาขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรกับผู้ใดเพื่อจะสกัดกั้นเวรในจิตในใจที่จะโกรธคนนั่นชังคนนี้แล้วถูไมม,มันเป็นเยื่องจักสี่ในเะม่สี่หน้าเราทาไมไม่ไม่ขยายอภยาปโชโหมิขอให้ข้าพระเจ้าจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งผู้ใด แต่เราก็เลยมาแปลว่าอย่าได้มีเวรอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันมันก็เลยมองไปเหมือนกับไปมองฝ่ายอื่นจริงๆแล้วการเริ่มต้นแผ่เมตตาม,มามองที่ตัวเราเราเองก็ปรารถนาความสุขเราเองก็ไม่ควรจะมีเวนกับใครเพราะใครก็ไม่ปรารถนาเวเราเองก็ไม่ควรจะเบียดเบียนผู้ใดเพราะใครก็ไม่ต้องการให้เกิดการเบียดเบียน นี่ต้องมองมาที่ตัวเราก่อนเรียกว่าเห็นอ,อกเราแล้วก็เห็นอ,อกเขา